ปรึกษาหมอมาหลายที่มาก แล้วก็ทำมาหลายที่มากเลยค่ะ โดยเฉพาะโบท็อกนะคะพลอยฉีดไปเป็นลิตรเลยค่ะ ก็ไม่ลงสักที ก็เลยมาปรึกษาที่นี่นะคะ Patrawut Clinic โดยคุณหมอซุนค่ะ
Talking about leaving and breathing.
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ ฝากติดตามผลงานพลอยนะคะ ได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ
I believe we're affected, connected to everything going.
เนื่องจากว่าพลอยมีปัญหากับโครงหน้านะคะ ว่ามันไม่เล็กลงแล้วก็ไม่เรียวลงเลยสักที เพราะว่าพลอยไปฉีดโบท็อกซ์แล้วก็ทำไฮฟูมาหลายที่มากเลยค่ะ ก็ไม่ลงสักที โดยเฉพาะโบท็อกซ์นะคะพลอยฉีดไปเป็นลิตรเลยค่ะ ก็ไม่ลงสักทีพอได้ไป search ข้อมูลมานะคะ เจอคลินิกหนึ่งนะคะ ที่รัชดาซอยเจ็ดนะคะ ชื่อคลินิก Patrawut Clinic ค่ะ ซึ่งคุณหมอนะคะมีประสบการณ์ฉีดฟิลเลอร์นะคะ มากกว่า ยี่สิบ ปีเลยค่ะ
ก็คือน้องพลอยอยากให้หน้าดูเรียวขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าโบท็อกกรามที่ฉีดมาไม่ได้ทำให้หน้าเรียว กลับทำให้หน้าตอบด้วย ดูไม่สวยเนาะ ก็ที่ทำอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาที่ตรงจุดนะคะ เพราะตรงเนี้ยมันเล็กแล้ว ยิ่งฉีดก็ยิ่งตอบ อาจจะดูไม่สวย ต้องมาแก้ตรงคางเนาะ เพราะคางน้องพลอยตัดนะคะ หมอต้องแต่งให้มันเรียวขึ้น
ค่ะหลังจากที่พลอยได้ไปปรึกษากับคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอแนะนำเป็นฟิลเลอร์คางค่ะ ฉีดฟิลเลอร์ปุ๊บคางก็จะเรียวและหน้าเล็กปั๊บค่ะ และในอนาคตนะคะ คุณหมอได้แนะนำว่าให้ฉีดแก้มตอบนะคะ แล้วก็ขมับเพราะพลอยเริ่มเห็นเล็กๆแล้วค่ะว่าขมับพลอยนะคะ เริ่มตอบแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยก็ได้ฉีดฟิลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ เห็นได้เลยนะคะว่าหน้าเรียวเป็นสาวเกาหลีเลยค่ะ โดยเฉพาะคุณหมอนะคะ มือเบามากแล้วก็แนะนำได้ดีมากเลยค่ะ สมแล้วนะคะกับประสบการณ์คุณหมอนะคะฉีดฟิลเลอร์มา ยี่สิบ ปีเลยค่ะ ว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีแผนที่จะมาเสริมความงามปรับรูปหน้านะคะ แนะนำให้มาที่ Patrawut Clinic รัชดาซอยเจ็ดค่ะกับคุณหมอซุ่นนะคะ รับรองนะคะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะคุณหมอนะคะแนะนำได้ตรงจุดมากเลยค่ะ
Goodbye and hello to cool vibes.